ค่ะ
เอาไปแลกกันต่อนะครับเรื่องของผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองตรวจเยี่ยมหน่วยพื้นที่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเพื่อให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะพร้อมทั้งมอบเครื่องไม้เชิดชูเกียรติอภิรักษ์นาวีแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เมื่อแรกแต่ว่าที่ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับพลเรือโทจรัสเกียรติชัยพันธ์ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองนะครับผู้อำนวยการศรชลภาคสองพร้อมด้วยคณะเข้ารับฟังการชี้แจงแผนการปฏิบัติภารกิจรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลโดยมีนายวิชวุทย์จินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้การต้อนรับนะครับมีชุดบูรณาการรวมศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ารวมกันจากนั้นก็ได้เดินทางไปที่ท่าเรือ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 ลมพญานะครับเพื่อลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมอ่าวบ้านดอนครับน้องยิงออม
ค่ะ นั่นแหละค่ะแล้วก็ก้อนที่จะเข้ารับฟังแผนปฏิบัติภารกิจค่ะพลเรือโทจรัสเกียรติเนี่ยท่านก็ได้มีการมอบเครื่องไม้เชิดชูเกียรติอภิรักษ์นาวีให้กับนายวิชวุทย์จินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะในฐานะผู้ให้การสนับสนุนกองทัพเรืออำนวยประโยชน์ให้สาธารณชนและประเทศชาติที่ส่งผลดีต่อการปฏิบัติหน้าที่ของศรชลภาคสองและประเทศโดยสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันดูแลอาณาบริเวณค่ะโดยเครื่องไม้อภิรักษ์นาวีค่ะต้องบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ข้าราชการกองทัพเรือเนี่ยมีความภาคภูมิใจค่ะการที่กองทัพเรือเนี่ยได้มอบเครื่องไม้อภิรักษ์นาวีให้กับบุคคลต่างๆก็เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติที่ได้ประกอบคุณงามความดีรวมกับกองทัพเรืออันก็ให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมนับเป็นเกียรติแก่กองทัพเรือเป็นอย่างยิ่งนั่นเองค่ะ
อืม
มอบให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ครับ